โอเคมาวันนี้ เป็นแมตช์นะครับผมระหว่าง แดงกับแดงนะครับผมเนวาน่ากับโอเวอร์ลอดนะครับผมก็มาดูกันนะครับว่าใครจะ
ยังไม่รู้เลยว่าใส่
ไอ้นี่ไปนะ
ยังไม่รู้เลยว่าใส่บ้าง
ถ้าใส่ชุดประจำไปเที่ยวเชียงใหม่นะ จะใส่ชุดประจำไปไหม
มาเลยครับ วันนี้เพื่อนที่มาเล่นนะครับผมก็จะเป็นพุทธนะฮะกับ
แล้วก็ใส่ ครับสวัสดีครับและกับพี่หยก
กับคนสวย
กับ
<laughs>
วตยครับ
มาอะไรนะ
อ่าครับ
มารู้เต่ากัน ตึ๊บได้หนึ่งอ่ะเริ่มหลังแล้ว
เป็นสองครับ
อยากกินไก่กอและตัง
ไก่อะไร
สามเริ่มก่อนเลยครับ
ไก่กอและ
หักได้
ไม่ได้ ไม่ได้ซื้อเหรอครับว่านะ
เปลี่ยนสามใบครับเปลี่ยนเท่าไหร่ครับ
เป็นสามไอ้สองสอง
ก็ไก่กอและถ้าย่อมาอีกทีใช่ป่ะตอนเนี้ยมันมีพัฒนาการเป็นไก่ทอดหาดใหญ่
อ๋อ เฮ้ยเคยเห็นไอ้ที่ไก่ทอดแล้วที่มันจะมีแบบแกงเขียวหวานกินอ่ะ เคยเห็นมีคนไปซื้อตอนที่จะไป ไอ้ใต้ภาคใต้ที่นั่งรถไฟไปแล้วเขาจะมีขายนึกออกป่ะพี่หยก ที่มันจะมีไก่ทอดแล้วก็ไก่ทอดแห้งๆกับแกงเขียวหวาน
นึกไม่ออกมา <laughs> นึกไม่ออกเลยจริงๆเซตอัพเป็นกับ ริซัส รันเนอร์อันดู
ตอนนี้เอง
ไข่ครับ
จ้ะ
<laughs> ไข่เราไง ไข่
สันไลเอก
ตั้งชื่อง่ายไข่
ทิ้ง over trigger จากบนมือครับ
โอ้ทิ้งโอเวอร์เลยเหรอครับ
ก็คือครับ
<laughs> จั่ว ทิ้งครับผม
ทิ้งไข่ครับไข่ดำ
skill
ไลท์เป็นบาร์เอานี่ก่อนเข้าสู่ แล้วก็ตัวเริ่มตัวหนึ่ง
ตั้งแต่มีสีแดงตัวนี้มา มันทำให้ มีคอร์สเล่นได้ยาว
ทิ้งไข่ดำ
ๆเขาจะแห่
over trigger ครับ
พีไปกิน
8,000ถ้าแวนตีคิดตัวนี้บวก5,000
ได้แบบ
ฮิตนะครับไม่เยอะไม่มีครับ18
มิด
ฮิวพลัง
ผ่านแล้วครับ เฮ้ย
ไลท์เสิร์ช ตา จงเป็นอาภรณ์ให้เวอรีน่า
อาภาพร
พร
ตกใจนึกว่าอาภาพร
โอเวอร์เดรส
อารมณ์เสีย
<laughs> ตี15ไม่12
เข้าเลยครับ
ชี้แววพลังข้าง
พีแวนพลัง
พลังแวนครับ
ไม่เข้า
ช่วยคุณบวก5,000เอง
ตีข้างกับข้างบน
โอ้หลอดเขาใส่น้องเรยุมาแห่กันครับ
ก็เทิร์นสแตน
เขาไม่มีอะไรจะใส่
จริงเหรอ
ไม่มีอะไรจะใส่
ผมก็ใส่มาแห่ เพราะน้องเรยุตีตั้งหมื่นเลยนะ
ขอบคุณสำหรับดาเมจครับคุณธนบัตร
โฆษณาอะไรครับ
อืม
โป๊ผมตายวะเกมนี้
เคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง
จะรีบไปไหนครับ
นี่คือข้อดีของ Overlord ครับเติมมือง่ายๆแต่บัตเตอร์ดาร์เสียเรียหนึ่งตัวได้มือ
อืมเอาอันนี้แล้วกัน
ใครคุ้มกว่ากัน
ทำไม
ไม่ใช่ ไม่ใช่คุก แต่ของมือ
ขอมือเธอหน่อย
ไม่เคย
ขึ้นมา10
มีใคร
ตีข้าง
มาเลย
แวนตีถ้าตีฮิตตัวนี้บวก5,000
นก เออปล่อย
ว่าทำไมคุณดีมันได้หรอ
ปล่อย
เบิร์ด โอเคนี้บวก5,000ครับผมตีเข้า13ครับ
ไปครับ
ผ่านแล้วครับ
แซนดอ
อะไร
เซิร์ฟเวอรีน่า เซิร์ฟเวอรีน่ากี่ใบโอ้
ใบเดียวเออ
ย ใบเดียวก็แย่แหละ
ใส่สองใบใส่สองใบ
ใบเดียวก็แย่
แหมพอเอลก้ามามันก็ต้องลดเบลิน่าร่างแรกลงให้เป็นแบบใช้ search ได้ก็พอ
อ่ะ
จริงฮะ ไม่เถียงไม่เถียง
โอเวอร์เดรส หรือเปล่า เอาอย่างนี้เลยเหรอ
ต่อเข้า ตี
ดีดครึ่งนึงหมด
อืมต่อหน้าหมด
บวกตัวเองทำไมฮะ
เอ้ามันไม่บอกที่ตาเหรอ
ทิกตาไม่บวกเว้ยทิกตาไม่มีสกิลโอเวอร์เดรสครับ
ตีกัน
เข้าเลยครับ
เช็ค เช็ค
เช็ค ที่พลัง
พิกตาตีวืด แล้วก็
โอเวอร์เดรส
Overdress
ในแบทเทิลเฟส
โอ๊ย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 โดนข้าม
ตัวสอง
บุกหมื่นเนาะ
ข้าม
ใช่ครับ
อ๋อเขาจะชาร์จไปแล้ว
เคาน์เตอร์ชาร์จ
ตีแบบ
มีความอยู่กับเขาเตอร์ชาร์จ
เขาจะชาร์จไปแล้วอ๋อเขาจะชาร์จยัง
อย่าง
เป็นข้าม
ที่ยังความอยู่
อืม
มัน20,000ยืน
โอ้
และยืนอย่างนี้ด้วยนะ
ยืนตลอดเวลาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จบเลย
Stand and drop ทิ้งไว้หนึ่งครับ ไลท์เป็นดราก้อนโฟ
บอกแล้วให้ใช้ทีบอก
คิว ออในฮันเดล สลับ
สกิลคล้ายกันระหว่าง Overlord กับ Phantom Buster แต่ Phantom Buster มันคอหนักกว่า
ใช่
เพราะว่ามันจะเอาเรียมากิน
สกิลของ ในฮันเลมใบซ้ายมาบัตหนึ่ง
ดีคนละแบบ
แวนการ์ดกับตัวมันบวก5,000
แย่แล้ววารีน่าโดนตีแน่
เย่แล้ว อะไรนะ เมืองถูกยึดแล้ว
ไม่ใช่
มันเป็นเศรษฐี
ฝั่งขวาผมสมมติหนึ่ง บวก5,000
โดนตีแล้ว
เป็นบวกหมื่นปึ๊บ
รีบมากันป้อมก่อน
ล้มละลายซะแล้ว
ตีข้างครับ ไม่กล้าหรอ
ไม่กล้ากันได้เหรอ
กันไม่ได้
กันได้เหรอดาวกัน
เซคัน ไม่มีครับผม
ไม่รู้ครับสกิลล็อกครับไม่ให้
หนึ่งบาท ลบได้อันนี้ไม่ตีฮิตนะผม vanguard โจมตีฮิตบวก5,000
น่าเกลียดมากเลยตีฮิตอะไรก็ได้ แล้วมัน
van skill หนึ่ง counter blast ทิ้งมือหนึ่ง
ก็ถือว่าวิวัฒนาการมาจาก
โอเวอร์ลอดล่างแรก
ตัวเก่า ร่างแรกเยอะร่างแรกอย่าลืมว่าต้องทิ้งมือตีเขาอะ เพื่อให้คีย์กัน
ร่างแรกไม่ต้องทิ้งนี่ต้องเคาน์เตอร์บาร์3
ตีทั้งหมดเลย
ตีเลยครับผม
แต่มันเช็คนะ
23เช็คหนึ่งไร
อืมคือจัง
ปล่อยเพราะเมื่อกี้ไม่ได้กี้เนาะ
เช็ค ปล่อย
ปล่อย
ฮิวไม่ได้ ให้พลังข้างนี้ครับ
ไม่ทำไมโอเวอร์เดย์ไปหมดเลยวะ
เด็กนี้ใส่โอเวอร์เดทน้อยอยู่ จะว่าจะใส่เกรด3ด้วย
18 28ครับผม
ค่านี้เท่าไหร่
อันนี้
ค่านี้แรงกว่า
18 23 33ครับ
บ่อย
ผ่านละครับ
แฟนดอน พิซนาไรตัว
เขาโฆษณาอะไรไหม
เสร็จกัน ไปเขาควาย
ทิ้งโอเวอร์เดทหนึ่งใบแล้วก็ตรวจสอบ
เอามีเข้าสู่ลืม15 ปีแล้ว
เฮ้ย แบบนี้ดูท่ามันใจนี่แล้วเนี่ย
ไม่มีอะไรพี่โยกกลัวทำไม
เหรอ
ใช่ไม่มีอะไรเลยจริงจริง
ไม่จริง
เดี๋ยวสักพักโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ ไอ้นั่นควรใช้ตอนจังหวะดีๆ
Intercept
ไอ้นั่นใช่ไอ้นี่ปะ
อืม
ตัวเดียวกันนะ
ไหนแดมผมไม่แดมกดบัฟ33
Van no guard
สองสอง มาทำอะไรกันเยอะแยะเนี่ย
หนึ่ง damage วิดีเอ็น
พี่แวน
โอ้ไปซะนะ
3 4
ดีเวน
จบเทรน
ฮิวไม่ได้ stand and draw ทำไมคุณลงแค่ข้างเดียวงง
มันเพิ่งมาที่เหลือ เป็น
Persona ride
ที่เหลืออ่ะดู พี่อ่อนบอกอะไรกับเขาดิ
จนหนึ่ง
มือเป็นอย่างนี้ตอนแรกมือเป็นอย่างนี้ทุกคนบอกอะไรกับเขาดิ
อืม ไม่รู้สินะ
พี่อ่อนช่วยบอกอะไรสักคำกับเขาหน่อย ว่าทำไมผมถึงไม่ลง
มันเพิ่งมามันเพิ่งมา
มันลงไม่ได้พี่หยก
โอเค
เข้าใจคำนี้ไหมลงไม่ได้ <laughs> อยากลงนะแต่ลงไม่ได้
ตีข้างครับผม
กัดได้ไหม
23ไม่ได้ไล่ออเดอร์ได้นะ
ไม่มีมันเขาใส่ออเดอร์เดียว เขาใส่ออเดอร์
ใส่ไหมใส่ไหม
ออเดอร์อะไร
ออเดอร์กัน
มันจะใส่
โอเคปล่อย
วินได้เฟิร์สเช็ค เช็คกัน บอร์ดครับ หนึ่งบาท
แป๊บหนึ่งนะ ยัดเข้าแป๊บ
ทิ้งไว้หนึ่ง สเต
คิดหงายแดมถ้าไม่ฮิตก็
ไม่ได้บูท20ครับ
20เป็น
20เพอร์เซ็นต์อะไรอันนี้ตี10โอ้ยแค่23โอ้ขอแค่10,000เดียวเองทำไมต้องแถมให้ตั้ง15,000
ไม่มี
อ๋อไม่มี
ไม่มี ครับ
31ครับ1ได้
พีจี
เช็ค
ไม่หวงเลย
โอเวอร์ลอด
จี
อันนี้เมื่อกี้ตีฮิตไปบวก 5,000
อยากได้ใช่ไหมให้
ไม่ห่วงเลยเหรอ
ไม่หวง เลยเนาะ
เอาละครับ
เล่นได้นะ
เล่นได้อยู่ พุทธอย่าเพิ่งยอมแพ้
สวัสดีครับ จงเป็นอาภรณ์ให้บริณาโอเวอร์เดรสกิลคาตบาหนึ่งตัวสอง
เสร็จ อาจจะพลิกกลับด้วย over trigger ก็ได้
มันพลิกยากดูรูปเกมอะ แต่ต้องยอมลงไป สู้กับเขา
นะเพราะไม่ persona
เพิ่งจั่ว
เพิ่งได้เมื่อกี้
อ๋อ
ที่จะเอาอะไร
เอาขอโทษ
มาตีตอนนี้ติดปะตอนนี้ได้หมื่นปะหรือไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้มันไม่ใช่ไม่มี over date คำว่า over date อะ
2 9
23
อันนี้20ลงตัวถ้าเราลงตัวไหนกัน
ก็กดไปแล้วนะ
อ่าโอเคโอเคให้น้องเขายังนี่อยู่
พีจี
perfect guard ครับ
มือเท่าไหร่เนาะ
1 2 3 4 5 6 6ใบ
ชี้พลัง10
20
อ่ะเชียร์หน้าหมื่น
อันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่
25
เชียร์หน้าหมื่น25
นี่ห้า
25 35เพราะว่าพลัง
อันนี้ 20ใช่ไหม
25 25
ถ้างั้นให้หมื่นข้างนี้ให้คีข้างนี้
โอ้โหเราก็
ตีครับ
เดี๋ยวนะให้หมื่นข้างนี้
ไม่ให้หมื่นข้างนี้ให้คีข้างนี้
เมื่อกี้กด skill ด้วยไง
อ๋อ
15อันนี้เป็น20
นี่เป็น20 30,000ตีครับ
อันนี้30,000 32,000 ขีด
ผมให้หมื่นข้างนี้ให้คีข้างนี้นะ
<laughs> เอาไงกันแน่พุทธ
ผมบอกอย่างนี้จริงผมให้หมื่นข้างนี้ให้คีข้างนี้
อ๋อ 30,000
อืม
หนึ่งแดม
ใช่
หนึ่งแดมเอง
อืม
อืม เอ็ก ไม่มี
สองคี
ไม่นะ
35
15 20
เอา25
25 25
จบเทิร์น แพ้แล้ว ลูกเกม
ยังหรอก ขนาดตอนนั้นพุทธยังเปิดเจอ over trigger เลย
มันยังไม่ออกเลย
จัว Persona Light อย่าเพิ่งยอมแพ้ในเกม Vanguard พลิกหนึ่งใบก็เปลี่ยนเกมได้
ขอตีแวนนะ
ไม่
แต่ถ้าคุณเจอเขาเขาก็
ขอตีแวนนะ
ไม่
แพ้
ขอตีแวนนะ
ลง
ขอตีแวนนะ
ไม่
นะนะ
skill ฝั่งซ้าย over เนฮาเลมฝั่งซ้าย soul blast หนึ่ง
ไปหาน้ำกินดีกว่า วางการ์ดเดี๋ยวไปหาน้ำกินได้เดี๋ยวมา
เราก็
ไปจริงๆไปหาน้ำกินจริง
skill เนฮาเลมฝั่งขวา soul blast อีกหนึ่ง
ๆอ่ะผู้ชมดูนะฮะผมไปหาน้ำกิน ต้องปิดไว้สปอนไม่เข้า
ความไม่เข้า เอาแก้วออกครับเดี๋ยวเลิฟให้แมท
ไม่สปอนไม่เข้า
เดี๋ยวเลิฟให้แมท
จะตียัง
ตีละครับ ยังไม่เห็น over อ่ะมีสิทธิ์ over ตก
ใช่
ถ้า over มาอาจจะเปลี่ยนเกมเลยก็ได้
เฮ้ย อ๋อ
เอาไงดี
ช่วงนี้โดนแล้ว44รู้สึกจะ อ้วนขึ้นปะ
ปกติ
หมายถึงผมว่าอ้วนขึ้นปะ ตีแวนเนาะ
นะ ตีข้างครับผม23 33
มันกันได้ที่ไหน
X
ไม่เอาคี ไม่เอาคี
โอเคให้แวนก่อน ส่วนพลังให้ ในฮาเลมฝั่งนี้
ไม่เอา
เจกัน หนึ่งบาท นี่ไม่หนึ่ง
พีจีครับ
อันนี้บอก5,000
มันนี้ไหนก็ได้ครับถ้าแวนฮิต ใช่ไหมตัวเนี้ยฮิตไหนก็ได้ถ้าแวนฮิต
ใช่ ใช่ one per turn ตี
พีจี
เช็ค ไม่มี ฝั่งนี้28 18 28 38ฝั่งนี้38
เป็นของ
38ก่อนเลย เอ้าสังงั้น อ๋อ over โอ้ได้ก่อน
โอ้โห
ฮิวฮิว แบบนี้เอง แล้วจบไปแล้วนะแมตช์ระหว่าง Overlord กับ Nirvana นะครับผมเป็น Overlord ชนะไปนะ ก็ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แมตช์หน้าใครเจอใคร deck อะไรเจอ deck อะไรไว้ติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ